สวัสดีครับผมอยู่กับดีเจโชคครับผมช่วงนี้ฮะ เปิดตัวแบบนี้หน่อยครับผมว่าสายตืดๆให้ล่าเลยกันหน่อยครับผมวันนี้นะฮะดีเจโชคได้คัดสรรนะครับผม คลิปที่มอบให้ท่านผู้ชมมีรอยยิ้มให้มีรอยยิ้มกันครับผมเอ้ยวันนี้จะเป็นคลิป การส่องสาวใน TikTok ครับผม วันนี้บอกได้เลยครับผม มีแต่คนน่ารักเด็ดๆทั้งนั้นครับผม
Okay.
วันนี้ก็ มีใครได้ยินไหมครับเสียงฝน <laughs> วันนี้ฝนตกหนักมากครับผมฟ้าร้องมาก ก็อยากจะ แบ่งปันครับรอยยิ้มนะครับผมให้กับท่านผู้ชมครับผมว่าให้ผ่อนคลายสักนิดนึงครับผมช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงต้องกักตัวอยู่บ้านเนาะ เครียดเครียดเครียดเหลือเกินช่วงนี้ <laughs> เครียดนะครับผม มาดูช่อง DJ โชคครับผมมีรอยยิ้มแน่นอนนะครับผมวันนี้อยู่กับ ดีเจโชคใน EP 5 ครับผมในการส่องสาว TikTok จะเป็นเช่นไร ไปคลิปแรกครับผม ขาบอกขาบอก ยกแค่นี้ก็พอ <laughs> น่ารัก บอกได้เลยครับ คืนนี้ แม่น้ำทั้งห้าแน่ <laughs> ให้ครับผมไปคลิปที่2ครับผม
One, two, three.
<laughs> โอ้ อยากจะไปฆ่าเมียที่บ้าน <laughs> นะครับผมน่ารักได้ใจเลยอย่างเงี้ยได้ใจ เอาใจพี่ไปเลยเลย <laughs> น่ารักเนาะ
ช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้อีกแล้วใจก็เธอดึงดูดขนาดนี้
ช่วยไม่ได้แล้ว เต็มที่
คนดียิ่งมีใจให้เธอมากทุกวัน รักเธอ
ไปต่อครับ
ทำอะไรเขาไม่ได้จริงๆ
บอกได้เลยดมเดาจะไหล <laughs> โอ้ย ใจไม่อยู่กับเนื้อตัวแล้ว
สามโก้ นะโม
เฮ้ย เอวเป็นเอว <laughs> เอวเป็นเอว รัก <laughs> โอ้ ถ้าเมียได้เห็นคลิปนี้กูว่าได้ทำทีเดียวรอบเดียวจบ <laughs> ไปครับผมวันนี้จัดสรรเยอะแยะท่านผู้ชมเอาใจท่านผู้ชายหน่อย ไป ไปเป็นตุ๊กตาที่นั่นได้ไหมอ่ะ <laughs> อยากเป็นน้องหมีจังเลย แค่นี้ก็ชื่นใจแล้วอ่ะ ไปต่อครับผม เหมือนช่วงนี้เป็นช่วงแบบ ใจฉันไม่อยู่กับเนื้อตัว <laughs> ผมนี่แปลกนะครับผมช่วงนี้พักนี้ไม่รู้เป็นไร เห็นชุดนักเรียนไม่ได้ <laughs> ใจมันชื่น ไป
อยากโดนช้อนแกงว่ะ
อยากเป็นช้อนแกงว่ะ
จัดปาโท
เป็นไงบ้างครับผม เริ่มมีอมยิ้มบ้างเปล่า <laughs> เฮ้ย ผมนี่อยากทำคลิปแบบนี้จริงๆนะครับผมไม่รู้ว่าคลิปนี้มัน ถ้าผ่านที่จะไม่โดนเมียทุบหัว ก็ได้ทำต่อไปอ่ะ <laughs> ไปต่อ
เอวดีใส่ไว้เอวดีใส่ไว้ ปั๊มปั๊มเชี่ยเชี่ยครับปั๊มปั๊มเชี่ยอ่ะครับ
แม
ปั๊มปั๊ม
่
ครับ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 ชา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 ไปดิชาไปดิชาไปดิ
ไป
ชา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 มึงสุดกูสุดมึงสุดกูสุดเว้ยชาชา
มึงสุดกูสุดมึงสุดกูสุด <laughs> กระชุ่มกระชวย ว้า
ก็สิไปหาคนกู้อยู่ฟ้าคู่ฟ้าเอามาปนให้อายได้กินนำกันคนไทยดีๆทำไมถึงเป็นอย่างนั้นอายจ๋ามาซอยพี่แน่
กระชุ่มกระชวย โอ้ยอยากจะเข้าไปตำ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 
KLT Boy.
โอ้นี่พี่
ไป
ชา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 ฮูฮู ชาชาฮูฮูชับชับชับ
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
ชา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 ไปดิชาไปดิชาไปดิ
เอาไปดิเอาไปดิ <laughs> อยากจะไปอยู่ด้วยทั้งคืน <laughs> น่ารักเลย รู้สึกว่า โลกนี้ ฉันได้ปลดปล่อย <laughs> ครับผมไปต่อฮะ
ย่อลงไปย่อลงไปไป one two พังประตูพูลวิลล่า เจอย่อไปย่อไปย่อไป โยกเข้าไป
เฮ้ย อยากเห็นคุณหมอแล้วอยากจะผมไม่สบาย <laughs> love เลย love เลย love เลย เห็นคุณหมอแล้วไข้ขึ้นครับผม <laughs> ไป ยกไว้ก็ยกไว้เอ้ยเอ้ย <laughs> ได้ใจได้ใจครับผม ไป
เฮ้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 ยะ มีใครก็ต้องแยกตัวกันหน่อยเนาะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ทำไมมันเด้งดึงดึงดึง <laughs>
ไงในบางเธอรบรวงจะอันตกจะ
เป็นไงบ้างครับผมวันนี้ พอที่จะทำให้แบบเพลิดเพลินได้ไหมครับผมเริ่มมีรอยยิ้มหน่อยนะ ชีวิตเหมือนชีวิตแบบกระชุ่มกระชวยกันบ้างนะครับผม ก็จะสั่นมาครับผม ไม่ใช่สายหื่นครับผมสายบ้ากามฮะ <laughs> นานๆจะได้ทำคลิปแบบนี้ครับผม อีแก่มันอยู่ครับ <laughs> ทำยาก ครับผม ก็ใครที่ยังไม่ติดตามดีเจโชคนะครับ ฝากติดตามด้วยครับผม ฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยครับ เพื่อแจ้งเตือนนะครับผม ใน EP ที่ 5 นะครับผม สองสาว นะครับผม วันนี้ก็แค่นี้ก่อน ไปรับกรรมที่ ก่อไว้ที่กี้นี่ฮะ <laughs> โดนแน่ๆกู โดนแน่ๆ วันนี้ลาไปก่อนครับ บาย